คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคู่รักคู่หนึ่ง ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โดยที่ในตอนนั้นเจ้าของเรื่องได้มีปัญหาเรื่องผู้หญิงกับเพื่อนในกลุ่ม โดยที่เพื่อนของเขาก็ขอให้เขารับปาก ว่าจะไม่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นเสียใจ ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่คิดมาก่อนนะครับ ว่าการรับปากไปแบบส่งเดชของเขา จะนำพาให้ตัวเองต้องไปประสบพบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญ ชนิดที่เรียกได้ว่ามีการเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียว กับเรื่องที่มีชื่อว่า มึงสัญญากับกูแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับเรื่องราวหลอนๆของคุณแมน ซึ่งเขาที่ส่งเข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขอหยิบเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยเรื่องราวที่คุณแมนได้ส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่เขาได้ไปรับฟังต่อมาจากเพื่อนในกลุ่มรถบิ๊กไบค์อีกทีหนึ่ง แล้วก็เหมือนกับที่ผ่านๆมา ที่ผมต้องขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ คุณแมนบอกว่าเรื่องราวดังกล่าว มันมีจุดเริ่มต้นมาจากความรักของคน3คน และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนในกลุ่มของเขาคนหนึ่ง ซึ่งในที่นี้ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติของบุคคลภายในเรื่องทั้งหมดเลยนะครับ โดยคนแรกเลยก็คือคุณป๋อง ซึ่งเขาได้ไปแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณแอน แต่ทว่าแอนดันไปรักกับเพื่อนของป๋อง ที่เป็นหนุ่มลูกครึ่งสุดหล่อซึ่งมีนามว่าคุณจร และประสบการณ์หลอนๆที่คุณแมนส่งเข้ามา มันก็เป็นเรื่องที่เขาได้ไปรับฟังต่อมาจากคุณจรนี่แหละครับ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อประมาณ 3 ปีก่อน หรือราวๆปีพ.ศ. 2564 โดยที่ตัวคุณแมนกับคุณจรจะเป็นเพื่อนในกลุ่มรถบิ๊กไบค์ที่รู้จักกันห่างๆ และเขาได้มีโอกาสไปรับฟังเรื่องนี้ต่อจากคุณจร ตอนที่ออกทริปไปยังหมู่บ้านจาโบจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยกัน และในทริปครั้งนั้น คุณแอนซึ่งเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็ได้ควบรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเธอไปด้วยนะครับ ซึ่งคุณแมนบอกว่าคุณแอนเนี่ย เธอก็เป็นหนึ่งในไบเกอร์สาวสวยในกลุ่มนะครับ ในตอนนั้นคุณจรได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังช่วงที่ปาร์ตี้กัน แล้วไม่รู้ว่าพอเล่าเข้าปากแล้วมันไปกระตุกต่อมอะไรของจรจึงทำให้จู่ๆมันก็อยากสารภาพบาปที่มันเคยก่อเอาไว้ให้คุณแมนฟัง ว่าเหตุการณ์รักสามเศร้ามันเป็นอย่างไรบ้าง โดยคุณจรบอกว่าแรกเริ่มเดิมที แอนกับป๋องเขารู้จักกันมาก่อนแล้วโดยช่วงแรกๆแอนก็เป็นผู้หญิงที่เพิ่งจะเข้ามาในกลุ่ม เนื่องจากคุณป๋องก็เป็นคนชวนเธอเข้ามา แล้วในตอนนั้นใครๆก็รู้กัน ว่าป๋องมันพยายามที่จะจีบแอนอยู่ อารมณ์ประมาณว่าคอยไปรับไปส่งคอยดูแล take care ทุกทริป ไม่ว่าแอนจะทำอะไรป๋องก็คอย support อยู่เสมอ ซึ่งดูดีๆแล้วทั้งคู่ก็น่าจะไปกันได้สวย จนกระทั่งผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง พอคุณแอนเริ่มสนิทกับเพื่อนๆในกลุ่มมากขึ้น ซึ่งก็หมายความรวมถึงคุณจรด้วย มันก็ดูเหมือนกับว่าแอนเริ่มที่จะมีใจให้จร แต่สาเหตุที่คุณจรไม่เลือกที่จะถอยออกมาอันนี้คุณแมนก็บอกว่าจรมันยอมรับกับเขาเลยนะครับว่าช่วงที่เกิดเรื่องมันนิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คุณแมนบอกว่าจรเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีด้วยความที่มันเป็นลูกครึ่งสาวๆก็เลยให้ความสนใจกับจรเป็นพิเศษ และสิ่งนี้เองแหละครับจึงทำให้คุณจรกลายเป็นเสือผู้หญิงไปโดยปริยาย อีกทั้งในตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย จรมันก็คิดว่ามันไม่ได้เริ่มก่อนแล้วมันก็ไม่ได้ไปแย่งใคร เพราะจากที่เห็นก็เหมือนกับว่าป๋องจะทุ่มเทให้ทุกอย่างแต่ฝ่ายหญิงกลับเตรียมที่จะทุ่มทิ้งไปทางอื่นหมด และด้วยความที่แอนกับป๋องยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันจอนมันก็เลยตกลงปลงใจที่จะเล่นด้วย แล้วในที่สุดทั้งคู่ก็แอบมีความสัมพันธ์กันอย่างลับๆเมื่อเรื่องดังกล่าวถึงหูของป๋องมันก็ส่งผลให้เกิดปัญหาการทะเลาะกันของก๊วนมอไซค์ ที่หนักจนถึงขั้นที่ป๋องเอ่ยปากขอถอนตัวออกจากกลุ่ม แต่สมาชิกคนอื่นๆก็บอกให้ป๋องใจเย็นๆและพยายามที่จะยื้อป๋องเอาไว้ก่อน แต่ทว่าการทะเลาะกันครั้งนี้มันก็บานปลาย จนเพื่อนฝูงไม่สามารถที่จะห้ามปรามได้ เมื่อป๋องพยายามที่จะเข้าไปทำร้ายคุณจรแต่ทว่าคุณป๋องซึ่งมีส่วนสูงแค่170แตกต่างกับจรที่เป็นลูกครึ่งซึ่งมีความสูงเกือบ2เมตรในวันนั้นมันเลยทำให้คุณป๋องพ่ายแพ้และแค้นหนักขึ้นไปอีก หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านไป เมื่อคุณป๋องกับคุณจรเจอหน้ากันเมื่อไหร่ทั้งคู่ก็จ้องที่จะมีเรื่องกันตลอด จนทำให้เวลาที่มีการนัดรวมกลุ่มกัน สมาชิกในกลุ่มต้องนัดทั้งสองคนให้สลับกันมา จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งซึ่งช่วงนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันคือจุดเริ่มต้นของเหตุสยองขวัญที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ในวันที่เกิดเรื่องคล้ายกับว่าคุณป๋องจะรู้ชะตากรรมของตนเอง ว่ายังไงตัวเขาก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ คุณป๋องจึงเดินเข้าไปคุยกับคุณจรแบบซึ่งหน้า แล้วก็พูดขึ้นมาประโยคหนึ่งว่า กูรู้นะว่ามึงเจ้าชู้ กูเลยไม่อยากให้แอนคบกับมึงไง แต่ในเมื่อแอนเขาเลือกมึงงั้นมึงสัญญากับกูแล้วกัน ว่ามึงจะดูแลแอนให้ดีๆ ถ้าไม่รักไม่ชอบเธอก็ปล่อยเธอไปเถอะ อย่าเห็นเธอเป็นของเล่น แล้วถ้ามึงทำกับแอนเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นอีกรับรองว่ามึงเจอกูแน่ ซึ่งหลังจากที่คุณป๋องพูดจบคุณจรก็ตกปากรับคำกับป๋องไปในทันทีนะครับพร้อมบอกกับป๋องไปประมาณว่าถ้ากูไม่ทำตามสัญญาเมื่อไหร่นะ ไว้วันนั้นแล้วมึงมาเอากูให้ตายเลย ก่อนที่คุณจรจะหัวเราะเยาะออกมาด้วยความสะใจ ทันทีที่เคลียร์กันจบคุณป๋องก็หันหลังแล้วเดินไปคล่อมรถมอเตอร์ไซค์ของตนเอง และแน่นอนว่าอารมณ์ในตอนนั้นของป๋อง ไม่มีทางที่จะทำให้เขาขับรถออกไปช้าๆเป็นแน่ส่วนคุณแอนก็ได้แต่ชายตามองดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วหลังจากนั้นไม่ถึง3ชั่วโมงในช่วงที่แอนกับจอนกำลังนั่งคุยเล่นกับเพื่อนในกลุ่ม จู่ๆเสียงของรุ่นพี่คนหนึ่งก็ดังขึ้นมา แล้วเรียกให้ทุกคนไปดูข่าวบางอย่างในหน้าจอมือถือโดยที่ในตอนนั้นคุณจอนก็เห็นว่ามันเป็นโพสต์หนึ่งของมูลนิธิกู้ภัยในพื้นที่ ซึ่งเป็นรูปอุบัติเหตุของรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ที่ถูกรถกระบะตัดหน้าแล้วชนกันจนพังยับเยิน คือพังชนิดที่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยไม่สามารถระบุได้เลยว่ารถมอไซค์ที่เห็นเป็นรถรุ่นไหน ส่วนร่างกายของคนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็กระเด็นไปอยู่ที่เกาะกลางถนน แต่ที่สยองไปมากกว่านั้นก็คือ หัวของคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เหวี่ยงไปชนกับป้ายบอกทางจนขาดและส่งผลให้คนขับรถคนนั้นเสียชีวิตคาที่ในทันที ในตอนนั้นทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยังไม่ทราบข้อมูลของผู้เสียชีวิต เนื่องจากสิ่งของที่ใช้ระบุตัวตน มันได้กระจัดกระจายหายไปหมด จนกระทั่ง30นาทีต่อมา ทางเพจมูลนิธิก็โพสต์ข้อมูลเบื้องต้นของผู้ตายอีกรอบ แล้วสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆครับเพราะคนที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุดังกล่าวไม่ใช่ใครที่ไหนแต่กลับเป็นคุณป๋องซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มของพวกเขานั่นเองครับ เมื่อได้ทราบข่าวดังนั้นทุกคนก็รีบพากันเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุในทันที ก่อนที่จะเห็นว่าบริเวณดังกล่าว ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังตามเก็บซากชิ้นส่วนของร่างกายแล้วช่วยกันทำความสะอาดบริเวณถนนอยู่ โดยร่างของผู้เสียชีวิตได้ถูกนำใส่ถุงเอาไว้หมดแล้วแถมเจ้าหน้าที่ยังบอกอีกว่าเละมากๆเพราะนอกจากหัวจะขาดออกจากตัวช่วงข้อเท้าของเขาก็ขาดกระเด็นไปที่ไหนก็ไม่รู้ วินาทีนั้นเรียกได้ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยได้แต่ยืนอึ้งและพูดอะไรไม่ออกกันสักคนเลยนะครับ ส่วนคุณแอนก็ลงไปนั่งคุกเข่าร้องไห้อยู่กับพื้น แล้วภาพที่คุณจรเห็นในตอนนั้น คือสภาพรถของป๋องนี่ไม่ต่างอะไรจากเศษเหล็กเลยนะครับและจากหน้าปัดซากรถของป๋องที่เจ้าหน้าที่เก็บมาเข็มไมล์มันก็ไปค้างอยู่ที่ 15,000 รอบซึ่งถ้าหากรถคันดังกล่าวใช้รอบเครื่องเท่านี้ที่เกียร์ 6 นั่นแปลว่ารถของป๋องต้องวิ่งมาไม่ต่ำกว่า300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นแน่ ในงานฌาปนกิจศพของคุณป๋อง สมาชิกในกลุ่มหลายคนก็มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ รวมไปถึงคุณแอนกับคุณจร ซึ่งช่วงนั้นงานศพของป๋องก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีเหตุการณ์แปลกๆอะไรเกิดขึ้นเลยสักนิด และหลังจากงานศพของป๋องผ่านพ้นไป ในช่วงแรกๆจอนกับแอนก็ยังคงรักกันดี แต่ก็ยังว่านั่นแหละครับ เสือยังไงมันก็เป็นเสืออยู่วันยังค่ำมันคงไม่มีทางทิ้งลายไปได้ง่ายๆอย่างแน่นอน เพราะในวันหนึ่งจอนก็เริ่มไปติดพันกับสาวคนอื่น ซึ่งตอนนั้นพวกเขาก็แอบมีความสัมพันธ์กันแบบลับๆเหมือนตอนที่แอนกับจอนคบกันในตอนแรกนั่นแหละครับ ซึ่งตอนแรกคุณแอนก็ยังไม่รู้เรื่องแต่ทว่าเรื่องแบบนี้ทุกคนก็คงจะทราบกันดีใช่ไหมครับว่าความลับมันไม่มีอยู่ในโลกจริงๆเมื่อเรื่องของจอนกับสาวอีกคนเริ่มแดงสัญชาตญาณของผู้หญิงก็เริ่มทำงาน โดยที่คุณแอนก็ใช้เวลาสืบไม่กี่สิบวัน ก่อนที่เธอจะได้รู้ความจริงในเวลาต่อมา ซึ่งวันนั้นทั้งสองก็ทะเลาะกันแรงมากๆส่วนจอนก็ไม่ยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นและคล้ายกับว่าทั้งคู่จะทะเลาะกันเสียงดังจนข้างห้องต้องเดินมาเคาะประตูบอกและเมื่อคุณจรเดินไปกล่าวขอโทษข้างห้องเรียบร้อยเขาก็เดินกลับเข้ามาภายในห้องของตนเอง ก่อนที่จู่ๆมันจะมีสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้จอนต้องมองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวง โดยจอนบอกว่าหลังจากที่เดินเข้ามาภายในห้อง เขาก็ไปนั่งหัวเสียอยู่ที่โซฟา ก่อนที่จะได้ยินเสียงคล้ายกับมีใครสักคน ที่กำลังเดินลงส้นเท้าหนักๆอยู่ภายในห้อง ราวกับว่าไม่ได้มีแค่เขากับแอนอยู่ในนั้น คุณจรพยายามกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง ก่อนที่จะไปสะดุดกับเงาของวัตถุปริศนาที่มีรูปร่างแปลกๆเป็นเงาตกกระทบอยู่ที่ฝาผนัง โดยที่เงาดังกล่าวน่าจะสะท้อนมาจากทางระเบียง ซึ่งคุณจรก็จ้องมองเงานั้นด้วยความสงสัยนะครับ แล้วจู่ๆไอ้เงาปริศนาที่ว่าเนี่ยมันก็เริ่มขยับไปมาแปลกๆแล้วเผยให้เห็นว่ามันเป็นเงาจากร่างของใครสักคนที่มีลักษณะบิดเบี้ยวผิดรูปจนดูน่าสยดสยอง เมื่อคุณแอนหันมาเจอเข้ากับเงาปริศนาดังกล่าวเธอก็ส่งเสียงกรี๊ดออกมาด้วยความตกใจ และโผล่เข้ากอดคุณจรที่กำลังนั่งอยู่ แล้วไม่นานเงาที่ว่ามันก็เลือนหายไปอย่างน่าฉงน ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ย มันก็ทำให้ทั้งคู่เลิกทะเลาะกันไปโดยปริยายเลยนะครับ คุณจรซึ่งเป็นลูกครึ่งหัวสมัยใหม่ก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องผีสางอะไรอย่างกับคุณแอน โดยเขาเองก็คิดว่าเงาปริศนาที่เห็นเมื่อครู่ คงเป็นเงาจากวัตถุอะไรที่อยู่ข้างนอกห้อง ที่มันหักเหและตกกระทบเข้ามาจนเกิดเป็นรูปร่างแปลกๆเขาจึงไม่ได้สนใจอะไรกับเงาที่เห็นและเลือกที่จะเดินออกไปจากห้องด้วยความโมโหกับเหตุการณ์เมื่อก่อนหน้า สำหรับเหตุการณ์ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องทางฝั่งของคุณแอนนะครับ เพราะหลังจากที่คุณจรเดินออกไปจากห้องแล้วเขาก็ทิ้งให้เธออยู่ภายในห้องคนเดียวเธอจึงตัดสินใจเข้าไปอาบน้ำอาบท่าให้ใจเย็นลง จนกระทั่งหลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จ เมื่อคุณแอนปิดฝักบัวลงเธอก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากภายในห้อง โดยเสียงที่ว่าเนี่ย คล้ายกับจะเป็นเสียงของแท่งโลหะอะไรสักอย่างที่มันกระทบเข้ากับพื้นห้องจนดังแกล้งๆพร้อมกับเสียงคนเดินลงส้นเท้าหนักๆอยู่ภายในห้อง พอได้ยินแบบนั้นคุณแอนก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรนะครับเพราะเธอกลัวว่าจะเป็นพวกหัวขโมยหรือคนแปลกหน้าที่แอบเข้ามาภายในห้อง เนื่องจากตอนที่คุณจรออกไป เธอก็ไม่ได้เดินตามออกไปดูว่าคุณจรได้ล็อกห้องหรือเปล่า คุณแอนจึงรีบนุ่งผ้าขนหนูแล้วค่อยๆแง้มประตูออกดูแต่เธอก็ไม่เห็นว่าภายในห้องจะมีใคร เว้นก็แต่บริเวณพื้นห้องที่คุณแอนสังเกตเห็นว่ามันเปรอะเปื้อนไปด้วยเศษดินกับเศษหญ้าเธอจึงรีบเข้าไปแต่งตัวในห้องน้ำให้เสร็จ แล้วออกมาทำความสะอาดพื้นบริเวณนั้น เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยคุณแอนเธอก็เตรียมเข้านอนด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยว และด้วยความที่เพิ่งจะร้องไห้จากการทะเลาะกับคุณจร มันจึงทำให้เธอผล็อยหลับไปอย่างไม่รู้ตัว ซึ่งคุณแอนก็ไม่รู้นะครับว่าเธอหลับไปนานแค่ไหน จนกระทั่งมารู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ตอนที่เธอได้ยินเสียงคล้ายกับเหล็กกระทบพื้นที่มันดังมาจากมุมหนึ่งของห้องและคล้ายกับว่าเสียงที่ได้ยินมันกำลังเคลื่อนตัวมาทางเธอที่นอนอยู่บนเตียง คุณแอนค่อยๆหลีตาตื่นขึ้นมาดูทางต้นเสียงด้วยอาการงัวเงียสลึมสลือ ก่อนที่เธอจะต้องช็อกกับภาพที่อยู่ตรงหน้า เมื่อมุมห้องฝั่งขวามือปรากฏเป็นร่างไร้หัวของคนที่สวมเสื้อกาดกับกางเกงยีนเปื้อนเลือดที่กำลังเดินขากระเพกเข้ามาหาเธออย่างทุลักทุเล ส่วนมือข้างหนึ่งของร่างนั้นก็กำลังถือวัตถุบางอย่างที่คล้ายกับหมวกกันน็อก ซึ่งภาพดังกล่าวมันก็ปรากฏอยู่แค่แวบเดียวนะครับแต่มันก็พอที่จะทำให้คุณแอนมั่นใจได้ว่า ร่างที่เธอเห็นน่าจะเป็นร่างของคุณป๋อง เนื่องจากคุณแอนจำได้แม่นว่า4 ปีก่อนหน้านี้คุณป๋องเคยประสบอุบัติเหตุจนเป็นเหตุให้เขาต้องใส่ขาเทียมข้างหนึ่ง ในระหว่างที่คุณแอนกำลังตกอยู่ในอาการตื่นกลัว จู่ๆเบอร์ของจอนก็โทรเข้ามา ซึ่งตอนนั้นเธอก็กะว่าจะไม่รับนะครับแต่ด้วยความกลัวเธอจึงเลือกที่จะรับสายแล้วกะว่าจะบอกให้จอนรีบกลับมาที่ห้องแต่ทว่าเสียงปลายสายที่ตอบกลับมาดันไม่ใช่เสียงของจอน แล้วคนที่โทรเข้ามาก็แจ้งว่าเจ้าของเบอร์นี้ประสบอุบัติเหตุ พร้อมกับแจ้งพิกัดโรงพยาบาลให้ญาติรีบเข้ามาหาผู้ป่วย ซึ่งมันก็ทำให้เธอตกใจมากๆเลยนะครับคือตกใจจนลืมความโกรธในตอนแรกไปเลยก็ว่าได้ ก่อนที่คุณแอนจะรีบออกไปที่โรงพยาบาลตามที่ปลายสายนั่นบอก โชคยังดีที่อุบัติเหตุในครั้งนั้นตัวคุณจรไม่ได้เป็นอะไรมากแต่พอคุณแอนไปถึงก็เห็นว่าจรเอาแต่พึมพำเรื่องของป๋องแล้วก็ดิ้นจนบุรุษพยาบาลต้องเข้ามาช่วยกันจับตัวไว้เพื่อให้พยาบาลเข้ามาทำแผล จนกระทั่งกระบวนการทั้งหมดเสร็จสิ้นคุณแอนจึงได้คุยกับจอนแบบจริงๆจังๆ โดยคุณจอนก็เล่าให้เธอฟังว่าหลังจากที่เราทะเลาะกันคุณจอนก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากที่พักจนกระทั่งขับไปถึงสี่แยกแห่งหนึ่งซึ่งช่วงนั้นมันก็ดึกจนสัญญาณไฟเขียวแดงปิดไปหมดแล้วเปิดไว้ก็แต่เพียงแสงไฟกระพริบเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้ระวัง คุณจรชำเลืองมองซ้ายขวาจนมั่นใจว่าไม่มีรถ แต่ทว่าพอเขาขับไปจนจะถึงกลางสี่แยกจู่ๆดันมีรถมอเตอร์ไซค์พุ่งมาจากอีกทางด้วยความเร็วแต่รถคันนั้นไม่ได้เปิดไฟหน้าและที่สำคัญก็คือ รถที่พุ่งมาประทะกับเขาไม่มีเสียงเครื่องยนต์ให้ได้ยินเลยสักนิด ราวกับว่ามันลอยมาชนกับเขายังไงอย่างนั้นไม่มีผิด ด้วยความตกใจคุณจรก็รีบกำเบรกตามสัญชาตญาณก่อนที่จะพบว่ารถที่พุ่งมาชนกับเขาทะลุผ่านตัวไปเฉยๆแล้วหลังจากนั้นรถของจรก็เสียหลักถลายไปกับพื้น โดยที่รถกับตัวของจรก็ถลายกันไปคนละทางนะครับ ซึ่งตอนนั้นจรก็ถลายไปกระแทกเข้ากับฟุตบาทจนรู้สึกมึนไปหมด แล้วทันทีที่จรพยายามหรี่ตาขึ้นมา เขาก็เห็นลางๆว่ามีคนกำลังเดินมุ่งหน้ามาทางเขาจนกระทั่งสักพักหนึ่งสายตาของจอนก็เริ่มปรับโฟกัสได้ก่อนที่เขาจะเห็นว่าคนที่กำลังเดินเข้ามานั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นร่างไร้หัวของป๋องที่บิดเบี้ยวผิดรูป และสิ่งที่ทำให้จอนมั่นใจว่าเป็นร่างของป๋อง นั่นก็เป็นเพราะว่ามือข้างหนึ่งของร่างนั้นกำลังถือหัวของป๋องอยู่นั่นเองครับ ร่างดังกล่าวเดินถือหัวเข้ามาจนกระทั่งมาใกล้กับจุดที่จอนนอนอยู่พอสมควร แล้วทันใดนั้นหัวของป๋องก็พูดออกมาเสียงดังว่าไหนมึงบอกว่าจะดูแลแอนให้ดีไงมึงสัญญากับกูว่ายังไงว่าไอ้ฝรั่งขี้นก แล้วหลังจากนั้นร่างของป๋องก็เดินกระหยองกระแหยงเข้ามาด้วยท่าทีที่น่าสยดสยอง โดยคุณจรก็บอกว่าเขากลัวมากๆเลยนะครับในตอนนั้น และพยายามที่จะคลานหนีไปจากตรงนั้นให้ได้ แต่ทว่าร่างกายที่เพิ่งจะรับแรงกระแทกมาหมาดๆมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเขาขยับไปไหนได้มากนักแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณจร เพราะสักพักหนึ่งก็มีคนผ่านมาแถวนั้นพอดี คุณจรจึงผ่านพ้นเหตุการณ์ดังกล่าวมาได้ โดยที่ตอนนั้นจอนก็ย้ำกับแอนนะครับเพื่อขอให้แอนนั้นเชื่อเขาว่าเขาไม่ได้บ้าเขาเห็นแบบนั้นจริงๆพอคุณแอนฟังจอนเล่าจบ เธอก็ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เธอเจอให้จอนฟังมันเลยกลายเป็นว่าจากที่ตัวจอนเองในตอนแรกซึ่งไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยก็กลายเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้อย่างสนิทใจ และทั้งคู่ก็รับรู้ได้ถึงแรงอาฆาตของป๋องที่ตามมาทวงคำสัญญาที่จอนให้ไว้ด้วยความปากพล่อย คุณแอนนำตัวของจอนกลับมาพักฟื้นต่อที่ห้องเพราะผลการตรวจไม่มีข้อบ่งชี้ว่าจอนเป็นอะไรมาก แต่ทว่าคืนถัดมามันก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นโดยคืนนั้นคุณจอนบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินอยู่ที่หน้าห้องมาสักระยะหนึ่ง ก่อนที่จะมีเสียงเคาะประตูดังตามขึ้นมาติดๆและด้วยความที่จอนยังคงระบมจากอุบัติเหตุเมื่อวานเขาจึงบอกให้คุณแอนช่วยลุกไปดูแทนเพราะเขาลุกไม่ไหว เมื่อคุณแอนลุกไปเปิดประตูหน้าห้องออกดูเธอก็ไม่เห็นว่าจะมีใครยืนอยู่ที่หน้าห้องเลยสักคน เธอจึงปิดประตูแล้วเตรียมตัวเดินกลับเข้ามาในห้องแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้หันหลังกลับ เสียงเคาะประตูมันก็ดังขึ้นมาอีกรอบพร้อมเสียงเรียกจากใครสักคนที่ดังเข้ามาภายในห้อง โดยตอนนั้นทั้งคุณแอนกับคุณจรก็ได้ยินเหมือนกันนะครับและมั่นใจมากๆว่าเสียงดังกล่าวเป็นเสียงของป๋องไม่ผิดแน่ พอได้ยินเท่านั้นแหละครับคุณแอนเธอก็รีบวิ่งกระโดดขึ้นมาบนเตียงด้วยความกลัว ส่วนคุณจรเองก็กลัวจนทำอะไรไม่ถูกได้แต่ตะโกนกลับไปว่าอย่ามายุ่งกับพวกกูมึงตายไปแล้วผีก็อยู่ส่วนผีแต่ดูเหมือนกับว่าคำพูดดังกล่าวของจร จะยิ่งไปกระตุ้นให้วิญญาณของคุณป๋องโกรธหนักเข้าไปอีกเพราะหลังจากสิ้นเสียงของคุณจร จู่ๆมันก็มีเสียงของแท่งเหล็กกระแทกเข้าที่พื้นห้องพร้อมกับเสียงเดินลงส้นเท้าหนักที่ดังเข้ามาทางเตียงของพวกเขา และคล้ายกับว่าเสียงดังกล่าวจะมาหยุดเดินอยู่ที่ปลายเตียง บรรยากาศภายในห้องตอนนั้นเงียบมากๆโดยที่ทั้งคู่ก็ได้แต่นอนมองหน้ากัน และลุ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ แต่ทว่าทุกอย่างมันก็ยังดูปกติดี คือไม่ได้มีใครถูกผีเข้าอย่างที่คิดเอาไว้ และมีแค่เพียงเสียงหายใจจากความตื่นเต้นของทั้งคู่ ก่อนที่พวกเขาจะผล็อยหลับไปทั้งอย่างนั้นซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าจอห์นก็ทานยาที่ได้มาจากโรงพยาบาลส่วนคุณแอนก็คงจะเหนื่อยจากการดูแลจอห์นมาตลอดทั้งวัน คุณจอห์นไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปนานแค่ไหนแต่ในความฝันของคืนที่เกิดเรื่องเขาได้ยินเสียงของป๋องดังก้องอยู่ในหัวโดยที่ในความฝันตัวจอห์นเองก็กำลังยืนอยู่ที่ริมหน้าผาและเบื้องหน้าของเขาก็ถูกล้อมไปด้วยทะเลสีแปลกๆ ก่อนที่จู่ๆป๋องจะโผล่มาจากทางข้างหลังในสภาพที่เละเหมือนตอนที่ป๋องมันประสบอุบัติเหตุ แล้วหลังจากนั้นคุณจรก็พยายามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต แต่วิ่งยังไงก็ไม่เห็นปลายทางของริมหน้าผานั่นสักที แต่ทว่าความสยองขวัญของคืนนั้นมันยังไม่จบแค่นี้นะสิครับเพราะหลังจากที่คุณจรลืมตาตื่นขึ้นมา เขาก็พบว่าในตอนนั้นเขากำลังถูกร่างไร้หัวของป๋องนั่งทับอยู่โดยที่ศีรษะของป๋องถูกนำมาวางไว้อยู่บนหน้าอกของจอนในลักษณะที่หันใบหน้าเข้ามาหาจอนที่กำลังนอนหงายหน้าอยู่ วินาทีนั้นคุณจอนไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ส่วนการหายใจก็เป็นไปอย่างยากลำบาก และก่อนที่อากาศในปอดของจอนจะหมดลง เขาก็ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายของเขาดีดตัวเองขึ้นมาจากบนที่นอนจนลุกขึ้นมาได้ แล้วก็ได้พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นเพียงแค่ฝันไปซึ่งอาการที่ว่ามันก็คืออาการฝันซ้อนฝันนั่นเองครับ และหลังจากที่ตื่นขึ้นมาได้เขาก็รีบหันไปปลุกแอนที่กำลังนอนหลับไม่รู้เรื่องในทันที คุณจรพยายามปลุกแฟนสาวของเขาให้ตื่นอยู่สักพักแต่ไม่ว่าจะเขย่าตัวเธอยังไงเธอก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมาสักที จนตัวคุณจรเองก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ปกติ เพราะตั้งแต่รู้จักกันมาเขารู้ดีว่าแอนเป็นคนที่ตื่นง่ายขนาดไหน ก่อนที่คุณจรจะลุกไปที่เตียงอีกฝั่งหนึ่งเพื่อหวังที่จะเข้าไปปลุกแอนให้ตื่น แล้วทันใดนั้นเขาก็ได้พบว่า คุณแอนเธอกำลังนอนลืมตาอยู่นิ่งๆเขาจึงตัดสินใจตบเข้าไปที่ใบหน้าของแอนซึ่งการตบดังกล่าวมันก็ได้ผลนะครับ เนื่องจากมันทำให้คุณแอนได้สติตื่นขึ้นมา หลังจากที่คุณแอนได้สติเธอก็ดีดตัวขึ้นมาอยู่ในท่านั่งทันทีพร้อมกับเสียงหายใจที่ดูเหนื่อยหอบซึ่งความคิดของคุณจรในตอนนั้นเขาก็คิดว่าคงจะอยู่ในห้องนี้ต่อไปไม่ได้แล้วก่อนที่เขาจะตัดสินใจลากแอนออกไปที่ข้างนอกห้อง โดยที่เขาก็ยังไม่ได้ถามแอนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอเพราะในหัวของจอนเขาคิดแค่ว่าเขาต้องรีบพาแอนออกไปจากที่นี่ จนกระทั่งลงมาถึงที่ชั้นล่าง ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันต่อ คุณจอนจึงพาแอนควบมอเตอร์ไซค์ของเธอที่เหลืออยู่อีกคัน แล้วขับมุ่งหน้าไปที่บ้านของรุ่นพี่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่พักของพวกเขา ในระหว่างที่ซ้อนรถกันไป คุณแอนเธอก็เล่าให้คุณจรฟังว่าในตอนที่เธอหลับเธอฝันเห็นคุณป๋องที่พยายามเข้ามาต่อว่าเธอว่าทำไมเธอถึงไม่เลือกเขาทำไมถึงไปเลือกคนเลวๆแบบคุณจรอีกทั้งภายในความฝันเนี่ยคุณป๋องก็เอ่ยปากชวนให้เธอไปอยู่ด้วยกัน แต่เธอก็พยายามปฏิเสธ มันเลยทำให้เกิดการฉุดกระชากลากดึงกันอยู่สักพัก ก่อนที่เธอจะได้สติตื่นขึ้นมาจากการตบของคุณจรนั่นแหละครับ และในความฝันก็คือคุณป๋องยังมาในสภาพที่เหมือนกับคนปกติ เมื่อขับรถไปถึงที่บ้านของรุ่นพี่ทั้งคู่ก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้รุ่นพี่ฟัง แล้วพวกเขาก็พากันสันนิษฐานว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับทั้งคู่ น่าจะเกิดมาจากคำสัญญาของจอนที่ให้ไว้กับคุณป๋อง ก่อนที่คุณป๋องจะไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในตอนแรก จนกระทั่งในเช้าวันต่อมา รุ่นพี่ก็พาทั้งคู่ไปขอขมาต่อสิ่งที่จอนได้ทำลงไป ยังช่องเก็บอัฐิของป๋องซึ่งอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอแม่ริม แล้วหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็ทำให้คุณจรคิดได้ และยังคงคบกับคุณแอนมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้คุณจรยังเล่าให้ฟังอีกว่า ในทุกๆวันพระที่มีโอกาส เขากับแอนก็จะไปทำบุญให้ป๋องอยู่ที่วัดเสมอ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณแมนส่งเข้ามาแล้ว ส่วนตัวผมเองก็มองว่าคำพูดเนี่ย จัดเป็นสิ่งที่สำคัญลำดับต้นๆของการดำเนินชีวิตเลยนะครับ ดังนั้นอย่าไปรับปากกับใคร ถ้าไม่มั่นใจว่าเราทำสิ่งนั้นได้ เพราะวิธีรักษาสัญญาที่ดีที่สุด คือการไม่ให้สัญญาตั้งแต่ต้นนั่นเองครับ นอกจากนี้ในส่วนท้ายของเรื่องช่วงที่คุณจรฝันเนี่ย ตามที่ผมเข้าใจมันน่าจะเป็นอาการฝันซ้อนฝัน ซึ่งการฝันแบบนี้เป็นสิ่งที่ผมกลัวมากๆนะครับ คือทุกท่านลองนึกภาพสิครับ ถ้าเราตื่นขึ้นมาหลายๆรอบ แล้วยังพบว่าเรายังอยู่ในความฝันอยู่ มันคงเป็นอะไรที่ทรมานจิตใจของเรามากๆเลยนะครับ แล้วไม่ทราบว่าท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบแล้ว ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ